ตกลงว่า neutral มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ 2 2.5 หรือ 2.25 อันนี้ไม่มีใครรู้ ก็ต้องไปนั่งดูของเขาเองเฟดที่ ลงดอกเบี้ยมาเนี่ยแล้วก็ประกาศจะลงดอกเบี้ยเร็วกว่าที่เคยคาดกันไว้เนี่ยก็จะมีนัยยะกับค่าเงินระยะยาวอีกระยะหนึ่งเขาก็ต้องไปนั่งคิดว่า ค่าเงินมันเป็นยังไงก็ชอบพูดเหมือนกันนะครับว่าเขาบอกว่าดอกเบี้ยเขาไม่เกี่ยวข้องกับค่าเงินมากนะเขาชอบพูดอย่างนี้นะความสวิงของค่าเงินบาทเนี่ยจริงๆมันมาจากเงินดอลลาร์ที่กำลังเปลี่ยนใหญ่อยู่ขณะนี้
ค่ะ
เงินบาทที่แข็งขึ้น จาก37บาท มาที่33บาทเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นผลมาจากที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงรวดเร็วเช่นเดียวกัน เงินดอลลาร์เคยอยู่ที่ประมาณ106แล้วก็ลงมาที่ประมาณ100นิดๆก็หมายความว่าเขา อ่อนค่าลง 6% งั้นเงินบาทเองก็ได้กลับข้างจาก37ลงมาที่33
ค่ะ
เสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าเงินบาท แข็งสิครับต้องถามว่าเพื่อนแข็งด้วยหรือเปล่า อันนี้คือหัวใจอย่างคุณเนาเห็นไหมว่าญี่ปุ่นเนี่ยจาก160
อืม
หรือ140กว่าๆเนี่ยคือโอ้เงินญี่ปุ่นก็แข็งขึ้นเยอะใช่ไหมครับแล้วก็ ขณะเดียวกันเนี่ยตัวของ เงิน สกุลอื่นๆใกล้ๆกับเราไม่ว่าจะเป็นริงกิตเป็น รูเปีย เปโซ เงินเหล่านี้ก็แข็งขึ้นพร้อมๆกับเงินบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอยากถ้าเกิดจะเทียบเงินบาทเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่ดูเฉพาะดอลลาร์อย่างเดียวเพราะสิ่งที่มันทำให้ทุกคนขยับขณะนี้มันคือดอลลาร์เทียบกับทุกสกุลแล้วดอลลาร์เนี่ยกำลังเปลี่ยนเพราะว่าปัญหาภายในของเขาก็คือว่าปัญหาของเขาเนี่ยมันเป็นปัญหาของการที่ เขากำลังปรับเปลี่ยนนโยบายแล้วก็เลยส่งผลต่อเรื่องของ มุมมองเรื่องของ carry trade ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ก็เลยทำให้ตัวของค่าเงินดอลลาร์ก็สวิงเยอะหน่อยแต่มันสวิงกับทุกสกุลน่ะเงินบาทเทียบกับริงกิตเงินบาทเทียบกับเปโซเปลี่ยนไม่เยอะ ใช่ไหมครับแต่ว่ามันคือบาทดอลลาร์ที่มันเปลี่ยนเยอะแล้วก็จะส่งผลกระทบนะครับเพราะว่าผู้ส่งออกของเราเนี่ย
ค่ะ
ได้เงินมาเป็นดอลลาร์ต่อให้เราส่งไปเมืองจีนส่งไปยุโรปก็ได้เงินดอลลาร์มาแล้วเวลาแลกเงินดอลลาร์เป็นบาทมันหายไป4บาทเนี่ย ก็ถือว่าเยอะ อันนั้นเป็นปัญหาของเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม่มีผลมีแต่ขณะนี้อยากคิดว่าถ้าเกิดเราต้องแยกระหว่าง2อันคือตีกลับเป็นเงินบาทผู้ส่งออกได้เงินเยอะแค่ไหนแล้วอันเดียวก็คือว่าแล้วเวลาส่งไปแข่งกันในประเทศต่างๆเนี่ยมันกระทบแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าเกิดเราส่งไปประเทศอื่นเนี่ยไม่ได้กระทบมากเพราะทุกคน แข็งขึ้นพร้อมๆกันแต่ว่า คนที่จะมีปัญหาคืออเมริกาสิแต่ว่าคุณเนาต้องไปดูตัวเลขส่งออกไทยไปอเมริกานะก็ถือว่าดีนะไม่ได้แย่คือทั้งๆที่เงินบาทแข็งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตัวเลขก็ยังโอเคอยู่ครับ
ค่ะอาจารย์บอกว่า
อีกอันนึงที่ถามเมื่อกี้ใช่ไหม
กนงค่ะอาจารย์หลายคนอยากฟังว่าอาจารย์วิเคราะห์ว่า
ดอกเบี้ย ใช่ๆ
ปีนี้จะได้เห็นแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยไหมคะกนงลดดอกเบี้ยไหมคะ
ผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่กนง.
กรรมการเขาต้องตัดสินใจเขามีกรรมการ7คนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือครั้งล่าสุดเนี่ยมีกรรมการ6คนคิดว่าดอกเบี้ยปัจจุบันเหมาะสมแล้วแล้วก็ครั้งประมาณสัก ต้นปีเนี่ยคือ5-2ก็คือว่า5คนคิดว่าเหมาะสม2คนอยากจะลงดอกเบี้ย ซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็เขาต้องกลับมานั่งคิดนะครับว่า ตัวของเศรษฐกิจ แล้วก็ตัวของปัญหาเงินเฟ้อที่อยู่หน้าตักเขาเนี่ยเขาคิดว่ามัน เปลี่ยนไปจากเดิมหรือไม่ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ตัวของ neutral rate ของเขาเนี่ยที่เขาคิดว่าอยู่ที่ 2.5 เนี่ย มันอยู่ที่ 2.5 จริงหรือไม่ใช่ไหมครับแล้วเศรษฐกิจไทยเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ โตบ้างนะผมว่าปีนี้แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดถามผมเนี่ย ถามใจผมผมคิดว่าปีนี้ปลายปีจะดี คือถ้าเกิดผมพูดกับนักธุรกิจขณะนี้นะครับผมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย ถ้าเกิดก้าวไปข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่า ส่งออกจะดีขึ้นในช่วงปลายปี คือเพราะตอนนี้เราเห็นตัวเลขส่งออกที่ดีที่สุดในรอบหลายๆหลายๆช่วงที่ผ่านมาเลยใช่ไหมครับก็ อยู่ที่ประมาณ 15% บวก ก็ถือว่าดีแล้วพอบวกกับโลกได้อานิสงส์จากการลดดอกเบี้ยเศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นตัวเนี่ยหมายความว่าถ้ามองไปข้างหน้าผมคิดว่าส่งออกจะเป็นพระเอก เป็นเครื่องยนต์ที่กลับมา <coughs> แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีเรื่องของ ท่องเที่ยว ตอนนี้คุณเนารู้เปล่าว่ามาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย 125,000 คน <coughs> 125,000 คนเนี่ย ก็คูณเข้าไป30วัน ตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ31วันเนี่ยตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณสัก 3.7 ล้านคนต่อเดือน
ค่ะ
3.7 ล้านคนนี่ถือว่าดีเลยนะครับปลายปีเนี่ยผมเห็นเลยอยู่ในใจผมอะ4ล้านผมคิดว่า4ล้านมาแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราได้4ล้านก็คือเท่ากับโควิดแล้วล่ะก่อนโควิดนิดหนึ่งใช่ไหมครับ งั้นปลายปีเนี่ย ผู้ นักท่องเที่ยวหรือภาคท่องเที่ยวเนี่ยก็จะกลับมาคึกคัก พร้อมๆกับภาคส่งออก และขณะเดียวกันรัฐบาลเนี่ยเพิ่งออกมาตรการกำลังจะออกมาตรการเรื่องของ ตัวของเงินโอนใช่ไหมครับตอนนี้เขาเรียกว่าเงินโอนละ
ใช่ค่ะ
10,000 ซึ่งก็ผมว่าดีนะคือหลายคนเนี่ยหลายคนก็มีตั้งคำถามเรื่องนี้ สำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่า เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยพอไปได้
ค่ะ
เน็ตปลายปีก็บวกลบ 3% อาจจะมีผลจาก น้ำท่วมบ้างแต่ว่าบวกลบก็ประมาณ 3% เสร็จแล้ว ปัญหาของเราก็คือว่าตัวของเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยตัวเลขโอเคบริษัทขนาดใหญ่กำไร บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย6เดือนแรกมีกำไรเพิ่มขึ้น 10% เพราะฉะนั้นเนี่ยคือโดยรวมเนี่ย ข้างบนน่ะโอเค แต่ข้างล่างแย่ผมบอกเลยว่าผมไปคุยกับ เจ้าหน้าที่ของผมที่ทำงานตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าจังหวัดมันเหงามันเงียบ แล้วก็มันมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ใส่เงินไปให้กับฐานรากช่วย ก็ไหนๆก็สัญญาเขาไว้แล้วก็จะดำเนินการเนี่ยก็เดินต่อไป แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเงินลงไปในที่พี่น้องประชาชนแล้วผมคิดว่าการแจกเงินโดยที่ ไม่ได้ไปใส่คริปโตไม่หรือดิจิตอลนะครับหมายถึงว่าใส่บล็อกเชนอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็ช่วย เพราะว่าถ้าเกิดต้องบอกว่าต้องกลับบ้านไปถึงไปใช้จ่ายได้ต้องเอาไปเข้ากระบวนการนี้ใช้ได้นิดได้หน่อยผมว่ามีปัญหาสู้ว่าแจกเงินตรงๆเนี่ยตรงๆจบไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็หวังว่าพอเขาลงไปเสร็จแล้วเนี่ยตัวฐานรากมันก็จะหมุนมันก็จะหมุนจากเดิมแล้วพอมันหมุนจากเดิมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของเศรษฐกิจข้างล่างหมุนไปได้แล้วคุณลองคิดสิครับว่า รัฐบาลมีงบใหม่บวกงบเก่างบกระตุ้น ที่ออกมาจากตัวของเงินโอน10,000เนี่ย ก็จะทำให้ตัวเศรษฐกิจไทย มีกำลังหมุนอีกรอบหนึ่งเพราะปลายปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขของรัฐบาลที่ใช้จ่ายเนี่ยติดลบ ไตรมาสที่4ไม่ดีเพราะไม่มีงบประมาณใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอปีนี้มีทั้งงบประมาณมีทั้งเงินกระตุ้นเนี่ย ก็จะทำให้3แรงแข็งขันน่ะ ส่งออก ท่องเที่ยว แล้วก็บวกกับเรื่องของรัฐบาล แล้วยังมีเรื่องของการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศซึ่งตอนนี้ BOI ก็บอกเข้ามาเยอะแล้วก็เริ่มลงทุนกันแล้วอันนี้ก็จะทำให้ สิ่งต่างๆเป็นไปได้แล้วนักธุรกิจก็ต้องมองว่า cycle ใหม่กำลังจะมาเขาก็ต้องเร่งที่จะคิดว่าจะ capture cycle ใหม่ยังไงใช่ไหมครับพอเป็นลักษณะนี้ก็ต้องหมายความว่าผมว่าเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ย มุ่งไปข้างหน้าเนี่ยผมว่ามันไปได้ผมว่าเศรษฐกิจก็จะเริ่มขยายตัวได้ดีปีถัดไปก็3บวกบวกผมคิดว่าเราน่าจะได้เศรษฐกิจที่เริ่มกลับเป็นปกติมากขึ้นเรื่อยๆ ในจุดนี้กรรมการก็จะมานั่งคิด แล้วก็ เขาก็จะบอกผมก็ยินเขาพูดมาเสมอนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยมาเพื่อมาสู้เงินเฟ้อ เขาแค่ขึ้นดอกเบี้ยกลับมาที่เกียร์ว่างของเขาเท่านั้นเองหรือ neutral rate ของเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นเนี่ยชนะสงครามเงินเฟ้อเขาเลยต้องเก็บยุทโธปกรณ์ เหมือนกับคุณนาวเห็นไหมว่าไปสงครามเนี่ยพอชนะสงครามปุ๊บก็ต้องเก็บรถถังเข้าบ้าน แต่ว่าของเราไม่ได้เอารถถังไปสู้เลยอะเราแค่ ขึ้นมาปกติแค่นั้นเองเพราะแนวคิดของแบงก์ชาติเขาคิดว่าตอนที่เกิดโควิดเนี่ยเขาต้องช่วยเศรษฐกิจ ลด FIDF แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยช่วยเรื่องของ การ เรียกว่าอะไรเป็นหนี้เสียไม่หนี้เสียใช่ไหมครับแล้วลดดอกเบี้ยพอหลังจากทุกอย่างเป็นปกติเนี่ยเขาก็ต้องคิดว่าอันที่1 FIDF ก็กลับไปเก็บเหมือนเดิมแล้วอันที่2ก็คือว่าตัวของการ คิดว่าอะไรเป็นหนี้เสียไม่หนี้เสียตอนนี้ก็ขอกลับไปเป็น standard เดิมมาตรฐานเดิมแล้วดอกเบี้ยก็ขอกลับไปที่ neutral ที่เดิมเนี่ยเพราะฉะนั้น เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มาเร่งสู้เงินเฟ้อเหมือนคนอื่นนะแต่ผมคิดว่าในขณะนี้
ค่ะ
มันที่บอกว่ามี room บ้างก็คือว่าตกลงว่า neutral มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ 2 2.5 หรือ 2.25 อันนี้ไม่มีใครรู้ก็ต้องไปนั่งดูของเขาเองแล้วก็ ตัวเฟดที่ ลงดอกเบี้ยมาเนี่ยแล้วก็ประกาศจะลงดอกเบี้ยเร็วกว่าที่เคยคาดกันไว้เนี่ยก็จะมีนัยยะกับค่าเงินระยะยาวอีกระยะหนึ่งเขาก็ต้องไปนั่งคิดว่า ค่าเงินมันเป็นยังไงแล้วแต่แบงก์ชาติก็ชอบพูดเหมือนกันนะครับว่าเขาบอกว่าดอกเบี้ยเขาไม่เกี่ยวข้องกับค่าเงินมากนะเขาชอบพูดอย่างนี้นะ คือ ในส่วนนี้ ก็จริงระดับหนึ่งเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาดอกเบี้ยเขาไม่ได้เปลี่ยนเลยใช่ไหมครับแต่ค่าเงินเขาเปลี่ยนจาก37บาทมา33บาท
ค่ะ
คือผมคิดว่ามันมีผลอยู่บ้างแต่ว่าโดยรวมมันมาจากเงินดอลลาร์เป็นสำคัญคือความสวิงของค่าเงินบาทเนี่ยจริงๆมันมาจากเงินดอลลาร์ที่กำลังเปลี่ยนใหญ่อยู่ขณะนี้ครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปลุ้น
แสดงว่าอาจารย์
ให้กรรมการเขาตัดสินใจตอนนี้เขามีข้อมูลใหม่มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่ากรรมการ6-1เนี่ยเขาจะเปลี่ยนใจกันบ้างกี่คนนะครับ ก็แต่ว่าครั้งที่
แต่อาจารย์ว่าปีนี้ถ้าไม่ลดเลยไม่ลดดอกเบี้ยถ้ากนง.ไม่ลดดอกเบี้ยเลยเนี่ยเศรษฐกิจก็หนุนส่งอยู่แล้วจาก3ขาที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าเกิดถามผมเนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจไทย
ก็ไปได้
จะไปได้ ในแมกโครนะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ